ถึงโหนกระแส แม่โบว์เจอสัญญาโหด หลังยืมเงินน้องมะลิ หนึ่งพัน บาทเรียกว่าเป็นโมเมนต์น่ารัก หลังคุณแม่โบว์ แวนดาได้ออกมาโพสต์ความแสบของลูกสาว น้องมะลิพาขวัญ เหตุเกิดจากที่คุณแม่ได้ยืมเงินลูกสาวจำนวน หนึ่งพัน บาทแต่กลัวจะมีการโกงเกิดขึ้น น้องสาวคนเก่งก็ได้ร่างสัญญาขึ้นมา โดยในสัญญากระดาษที่ใช้มือเขียนของน้องมะลิ ระบุว่า สัญญา เอาเงินคืนมา มีการให้ลงวันที่ต้องคืน ชื่อของผู้ยืม และจำนวนเงินที่ยืม ซึ่งในส่วนท้ายของสัญญาได้บอกเอาไว้ว่า ถ้าไม่ทำตามสัญญา จะฟ้องรายการโหนกระแสและทุบโต๊ะข่าวงานนี้แม่โบว์ ไม่รู้จะทำยังไงเลยย้องขอส่งสารถึงกรรชัย และพุทธ พุทธอภิวรรณ พิธีกรของทั้งสองรายการว่าจะต้องได้เห็นเรื่องนี้ ซึ่งด้านของหนุ่ม กรรชัย ก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบในโพสต์ของแม่โบว์ว่า โหนกระแสพร้อมมากลูก เชิญหนูที่อาคารมาลีนนท์ได้ทุกวันเลยลูก